They call me a god. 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 Let's go. I'm about to go off like a weapon.
สวัสดีครับผมปอนนะครับจากช่อง YouTube ปอนฟอร์ดแล้วก็เพจปอนฟอร์ดนะครับวันนี้ก็ผมมีตัว 4 ประตูรุ่นสปอร์ตนะครับเป็น 4 ประตูเกียร์ออโต้6 สปีดนะครับราคาขายนะรุ่นนี้อยู่ที่ 974,000 บาทนะครับคันนี้เดิมๆเนี่ยสีรถรุ่นนี้นะครับคันนี้นะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ คันนี้ wrap ติ๊กเกอร์ใหม่ คันนี้เป็นการ wrap ติ๊กเกอร์ทั้งคันนะครับ สีเนี่ยสวยมากแล้วก็ในส่วนของตัวชุดแต่งนะครับด้านหน้า มันจะเป็นตัวชุดวิกเตอร์นะครับก็จะมีตัวกระจังหน้าของวิกเตอร์เนี่ยมันจะเป็นแบบซี่แบบนี้นะครับเป็นซี่ๆลงไปแล้วก็ด้านหลังจะเป็นตะแกรงแบบรังผึ้งนะตัวเนี้ยดีไซน์สวยมากนะครับผมบอกเลยใส่แล้วสวยด้วยนะครับ ด้านบนจะมีไฟ3จุดให้ตัวนี้เดินควบคู่กับตัวไฟหรี่ แล้วก็จะมีไฟ LED แบบนี้ครับที่เป็นสี่เหลี่ยมทั้งสองข้างนะตัวนี้ก็เดินควบคู่กับไฟหรี่นะครับที่มาพร้อมกับตัวชุดกระจังหน้าวิกเตอร์ ส่วนชิ้นด้านล่างเนี่ยมันจะเป็นสเกิร์ตนะครับของงานวิกเตอร์เช่นกันนะที่มาพร้อมกันเลยนะครับ ตัวชิ้นสเกิร์ตเนี่ยด้านล่างก็จะเป็นสีเทานะครับเป็นสีเทาเข้มๆนะส่วนด้านบนเนี่ย wrap ติ๊กเกอร์จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับตัวนี้สวยมากนะสำหรับงานนี้นะครับ ส่วนตัวชุดไฟหน้าที่เราเห็นแปลกตานะมันไม่ใช่ไฟของตัวรุ่น4ประตูสปอร์ตนะครับตัวนี้เราเปลี่ยนใหม่ ไฟตัวนี้ มันจะเป็นไฟแบบ Wildtrak 4x4 ก็คือจะมีตัว C clamp มาให้นะครับแล้วก็จะมีลูกแก้วมาให้ ตัวนี้เป็นโคมของซับนะครับเป็นโคมซับนะหรือที่เราเรียกกันก็คือโคมเทียบนั่นแหละนะครับตัวนี้ก็สามารถใช้ C clamp ได้ไฟต่ำไฟสูงใช้ได้ปกตินะครับแต่ว่ามันไม่สามารถเขาเรียกอะไรปรับออโต้ได้นะครับในกรณีที่ไม่มีรถวิ่งสวนนะปรับออโต้ไม่ได้นะครับตัวนี้เป็นโคมเทียบเท่านั้นเอง สำหรับด้านข้างนะครับก็ตัวซุ้มล้อเนี่ยเป็นซุ้มล้อที่มากับตัวชุดวิกเตอร์นะครับส่วนตัวล้อแม็กกับยางนะครับจะเป็นขอบ 20 ของเดิมเนี่ยเป็นแม็กอลลอยขนาด 18 นิ้วแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ยางหน้ากว้างแค่ 255 นะครับคันนี้เปลี่ยนใหม่เป็นขอบ 20 ตัวแม็กเนี่ยจะเป็นแบรนด์ของ Oasis นะครับขอบ 20 Offset ติดลบก็คือที่มันจะยื่นออกเนี่ยประมาณ 24 นะครับ ส่วนยางเนี่ยที่ใช้นะครับเลือกใช้เป็นยางโตโยต้านะครับไซส์ยางเนี่ยจะเป็น 305 ก็คือหน้ายางเนี่ยกว้าง 305 นะครับความหนาอยู่ที่ 55 นะครับแล้วก็รอบวงเนี่ยคือขอบ 20 ตัวนี้ก็จะเป็นตัวรุ่น Open Country RT นะครับเป็นตัวที่นิยมคันนี้มาในส่วนของตัวช่วงล่างคันนี้ช่วงล่างเนี่ยจัดเต็มระบบเลยของเดิมนะครับรุ่นนี้เป็นโช้ค monotube นะก็คือนุ่มหนึบอยู่แล้วนะครับแต่ทีเนี้ยด้วยสไตล์ที่ว่าลูกค้าเปลี่ยนล้อที่ใหญ่ขึ้นใช่ไหมอยากให้รถเนี่ย ในเมื่อยางเนี่ยมันใหญ่ขึ้นนะครับเกาะถนนแล้วนะครับ ก็อยากให้โช้คที่ดีขึ้นกว่าเดิม ก็คือโช้คเนี่ยเปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นตัวโมโน 2.0 ของ Profender นะครับ ก็คือตัวแกนเนี่ย 2.0 นะครับ มี sub tank sub tank ก็คือตัวกระปุก sub tank นะครับ แล้วก็ปรับแข็งอ่อนได้ 8 ระดับ ทีนี้ตัวรุ่นโมโน 2.0 เนี่ยยังสามารถใช้กับสปริงเดิมได้ แล้วก็ตัวโช้คโมโน 2.0 นะครับ มันสามารถสไลด์กระบอกได้ ก็คือเหมือน strut ปรับเกลียวนั่นแหละ ขึ้นลงนะครับ 2-3 นิ้วได้เลยนะครับ ส่วนด้านบนก็เปลี่ยนปีกนกใหม่นะครับ ปีกนกก็จะเป็นของ Profender ตัวปีกนกเนี่ยตัวลูกหมากของลูกหมากปีกนกนะ มันสามารถให้ตัวได้นะครับ หรือที่เขาเรียกกันก็คือปรับองศาได้ ตัวเนี้ยเวลาตั้งศูนย์เนี่ย มันจะตั้งศูนย์ใกล้เคียงของเดิมโรงงานนะครับ เพราะว่าหน้ายางมันใหญ่ไง ถูกไหมปีกนกเดิมเนี่ยองศาไม่ได้นะครับ เอาไม่อยู่ คราวนี้พอเราเปลี่ยนปุ๊บ มันก็ลดอาการกินหน้ายางได้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เราจะต้องตั้งศูนย์ทุกๆ 10,000 กิโลนะสำหรับตัวรถยนต์ฟอร์ดนะครับ แล้วก็เปลี่ยนตัวลูกหมากกันโคลงให้มันสั้นลง เพราะว่าลูกหมากกันโคลงเนี่ยของเดิมเนี่ยมันยาวประมาณนี้ พอเราเปลี่ยนให้มันสั้นลงนะครับ การใช้งานก็ดีขึ้น ถ้ามันยาวเท่าเดิมนะครับ ในอัตราที่รถสูงขึ้นเนี่ย มันจะค้ำกับปีกนกล่างนะครับ แล้วก็จะหัก คราวนี้โช้คเนี่ยก็เปลี่ยนทั้งหน้าหลังเลย ข้างหลังก็จะเป็นโมโน 2.0 นะครับ มี sub tank ปรับแปดเหมือนกัน แล้วก็ท่อด้านหลังเนี่ยเปลี่ยนเป็นท่อ HK แบบท่อคู่นะครับ ปลายก็จะเป็นปลาย Kevlar ถัดมาที่ด้านท้ายนะครับ กับด้านข้างด้านข้างก่อนละกัน ผมเลยไป สำหรับตัวบันไดข้างนะครับ จะเป็นบันไดไฟฟ้าตัว power step นะครับ มาพร้อมกับไฟ RGB และแอปพลิเคชันนะครับ สามารถปรับสีได้นะครับ ปรับสีได้นะสำหรับตัวบันไดข้าง มันเป็นของแบรนด์ Hamer นะ ตัวนี้คือใหม่ล่าสุดเลย ใส่แล้วโคตรเท่เลยนะครับ เวลาเปิดประตูเนี่ย มันก็สามารถเอาบันไดลงได้ บันไดก็จะลงได้ปกติ เวลาเราปิดมันก็จะเก็บได้นะครับ ตัวนี้มีการหนีบด้วยนะ เวลาขาลูกค้านะครับหล่นลงไปนะ ตัวนี้จะไม่ทำงานนะครับ มันจะกันหนีบได้นะสำหรับตัวบันไดข้างด้านท้ายนะครับ ไฟท้ายเนี่ยเปลี่ยนใหม่เป็นแบบ Wildtrak 4x4 นะครับ ตัวนี้เปลี่ยนใหม่นะ เป็น LED นะครับ แล้วก็ตัวฝาท้ายเนี่ยเวลาเราเปิดเนี่ย มันจะมีตัวเขาเรียกตัวผ่อนแรงนะครับ ในรุ่นสปอร์ตนะ มีตัวผ่อนแรงมาให้เลยนะครับ ส่วนภายในเนี่ยตัว รุ่น 4 ประตูสปอร์ตนะครับ ตัวเนี้ยจะเป็นกุญแจแบบกุญแจ keyless นะครับ ก็คือเรามีกุญแจอยู่ที่ตัวเนี่ย สามารถเปิดประตูรถได้เลยนะครับ สามารถเปิดประตูรถได้เลย ตัวเราเนี่ยห่างจากรถเนี่ยไม่เกิน 1 เมตรนะ ก็สามารถเปิดประตูได้นะ ถ้ามีกุญแจอยู่ที่ตัวนะครับ ถัดมาด้านในเนี่ยภายในก็จะเป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ มี central lock กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าเป็นไฟฟ้าทั้งหมดแล้วนะครับ รุ่นนี้ ส่วนตัวการสตาร์ทเนี่ยจะไม่ได้ใช้กุญแจเสียบที่คอแล้วนะครับ ก็จะเป็นระบบ push start กดปุ่มสตาร์ทได้เลยนะครับสำหรับเกียร์ออโต้นะ หน้าจอเรือนไมล์เนี่ยขนาด 8 นิ้วพวงมาลัยไฟฟ้าปรับได้ 4 ทิศทางก็คือขึ้นลงนะครับ แล้วก็ดึงเข้าหาตัวได้ ปรับได้ 4 ทิศทาง ส่วนเบาะรุ่นนี้เป็นเบาะหนังนะครับ ด้านหลังเนี่ยปักคำว่าสปอร์ตแต่ว่ายังไม่ได้เป็นไฟฟ้านะ เบาะแถวหน้ายังไม่ได้เป็นไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ยังเป็นเบาะธรรมดาอยู่ แต่ว่าเป็นเบาะหนังแล้วนะครับ จากโรงงานเลย จอกลางขนาด 10.1 รองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะครับ สามารถโหลด Ford Pass เชื่อม Ford Pass นะครับ แล้วก็สตาร์ทรถผ่านมือถือได้นะสำหรับตัวออปชันในรุ่น 4 ประตูสปอร์ตนะครับ ตัวนี้ก็ครบครันนะครับ รุ่นนี้มี wireless charge ให้ก็คือที่ชาร์จโทรศัพท์มือถือนะครับ อยู่ใต้หน้าจอกลาง แล้วก็กระจกมองหลังเป็นกระจกตัดแสงให้เรียบร้อยนะครับ ก็โดยรวม คันนี้แต่งแล้วหล่อมากนะครับสำหรับตัว 4 ประตูสปอร์ต หากลูกค้าท่านไหนนะครับ สนใจรถยนต์ฟอร์ดป้ายแดงนะ แต่งออกจากโชว์รูมทักได้ที่เบอร์ 0863440739 นะครับ ผมปอนฟอร์ด ยินดีให้บริการแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่อง YouTube ปอนฟอร์ดแล้วก็เพจปอนฟอร์ดให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
Off like a weapon, fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts, obsession, I will not stop, no, I'm never second guessing. I got a God complex, haters love to hate, but I never feel pressed. Got a lot on my plate, but I never get stressed. I'll take all the pressure like I'm acing this test. Oh! Tear it up like I'm Jason. I see the world like it's ready for the taking. I see this place like a game I'm playing. Straight to the bank to collect my payments. No negotiations, it's my way, I was born impatient. And like a damn Freemason, I'll run this nation.